หลายคนอาจสินึกภาพบ่ออกของการที่เป็นคนกลางแล้วอยู่ระหว่างวัฒนธรรมสองวัฒนธรรม สองสังคม สองศาสนา มันอยู่ยากอีหลีเดะจ้ะ ข้อยตอนนั้นข้อย ข้อยเฮ็ดตัวยาก กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้มันก็ใช้เวลานานหลายปีอยู่จ้ะ เป็นหยังว่าติ เวลาข้อยกลับไทยจั่งซี้ สังคมยังบ่ค่อยยอมรับข้อยปานใด ในเรื่องศาสนาเนาะจ้ะ แต่ว่าครอบครัวแล้วก็คนรู้จักในหมู่บ้าน เพื่อนฝูง ทุกคนยอมรับบ่มีปัญหา แล้วก็ทุกคนเปิดใจ ทุกคนอยากรู้ว่าเราใช้ชีวิตจั่งใด แต่ว่าบ่เคยมีผู้ใดบุลลี ดี ดีคัก ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ซัปพอร์ตข้อยตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ขอขอบคุณทุกคนอีหลีค่ะ อันนี้เว้าถึงระหว่างสองสังคมที่ ที่ข้อยต้อง ต้องปรับตัวอย่างสูง เวลาข้อยมาคูเวตเนาะ คนอยู่คูเวตก็บ่ยอมรับข้อยเดะ ก็ถูกบุลลีคือกัน แต่ดีอย่างหนึ่งคือครอบครัว ทางญาติพี่น้อง สามีหรือผัวข้อยนี่ ยอมรับข้อยบ่มีผู้ใดบุลลี แต่ว่าสังคมภายนอกเวลาเราไปย่างตลาดคือกันล่ะพี่น้อง เห็น เพราะว่าเห็นเราเป็นคนต่างชาติเนาะ เขาก็มอง เขาก็บุลลี เขาก็เหยียดเราจั่งซี้นะ การมอง ส่วนมากเขาสิบ่ได้เว้าดอก แต่การมอง มองแบบบ่แม่น บ่แม่นมองธรรมดาเด้อจ้ะ มองแบบ มองแบบเหลียวหลังแบบว่าแบบเป็นของแปลกนั่นแหม มันก็เลยค่อนข้างสิหนักอยู่สำหรับข้อย ระหว่างการทำตัวให้ถูกยอมรับระหว่างสองสังคม อยู่นั่นก็บ่ดี ไปบ้านเจ้าของก็มีคนตั้งแง่จั่งซี้นะ แต่ว่าตอนนี้ต้องขอบคุณตัวเองล่ะ ที่สามารถผ่านจุดนั้นมาได้แล้วก็เฮ็ดให้สังคมทั้งสองสังคมนี่มองเรา เข้าใจเราดีขึ้น อีกอย่างหนึ่งมันก็สิเป็นเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนำล่ะพี่น้อง แล้วก็สังคมมันพัฒนาไปตามโลกที่มันเปลี่ยนไปเนาะ สังคมก็ยอมรับง่ายขึ้น แนวตอนนี้ เอ่อ โลกมันสื่อโซเชียลเนาะ มันก็สิสื่อสารก็สิรับรู้การแสดงความคิดเห็นความรู้อะไรสิ่งเก่าเก่า มันก็ มันก็สิกว้างขึ้นนะคะ มันก็สิมีคนยอมรับกัน กันหลายขึ้น อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะว่ากว่าสิ มานั่งเว้าแวะๆจนว่าฮอดมื้อเนี่ย บ่แม่นว่า สุขสำบายบ่แม่นว่าบ่มีอุปสรรคบ่แม่นว่าบ่มีความทุกข์เด้อจ้ะ ผ่านมาหลายคือกัน คือเก่าล่ะค่ะขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะบ่ว่าสิถามเรื่องหยังมาก็ช่างจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจช่องเล็กๆแหน่เด้อจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า